ดาราสาวสุดช็อก ลูกชายพบโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ เรียกได้ว่าเมื่อวันที่ 16 กันยายน โดยกล่าวว่าเจฮาของเรามาที่ห้องฉุกเฉินหลังจากมีอาการไข้สูงเป็นเวลา 4 วัน เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบหลังจากได้รับการตรวจ อารึมกล่าวว่าฉันไม่รู้เลยเพราะโรคนี้แสดงอาการเหมือนกับไข้หวัดทั่วไป ฉันเขียนข้อความนี้เพื่อให้ผู้ปกครองคนอื่นๆ ทราบและสนับสนุนให้พวกเขาพาลูกไปโรงพยาบาล หากพวกเขามีอาการไอ มีไข้มากกว่า 38 องศา อาเจียนและเสื่องซึม เธอยังแสดงความเสียใจเมื่อมองดูลูกชายที่ป่วย อารึมกล่าวว่า เมื่อวานฉันร้องไห้มากเพราะเสียใจมากที่เห็นเจฮาทำการทดสอบร่างกายเล็กๆนั่น เหตุผลที่ฉันถ่ายรูปและวิดีโอก็เผื่อไว้จริงๆ ฉันต้องการทิ้งช่วงเวลาสุดท้ายเผื่อไว้ เธอกล่าวต่อว่า เรายังมีผลให้ออกมาอีกหนึ่งผล แต่ฉันกำลังรอผลว่าไม่มีการอักเสบในสมองของเขา ตอนนี้การรักษาอย่างเข้มข้นได้เริ่มขึ้นแล้ว เขาจะต้องได้รับการรักษาอย่างน้อย 2-4 สัปดาห์ เราขอให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อให้เขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีได้ทุกวัน โดยไม่มีผลกระทบใดๆ พบกับรอยยิ้มของเขาอีกครั้ง และกลับมาสดใสอีกครั้ง อารึมกล่าวเสริมว่า ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อแม่ที่ดูแลลูกที่ป่วยของพวกเขาจะทำอย่างดีที่สุดเช่นกัน